กินสิอร่อยมาก
แม่
โอ้ยกลัวงู <laughs> ผู้ใดเห็นงูไง
ยายจะทำไดโนเสาร์
มื้อแลงอย่าให้
เป็นยังไง
ไอ้จะคลิปก่อน ไอศครีมก่อน ไหวไอศครีมหน่อยไอศครีมหน่อย
กินกันนะ
อืม
โอ้ยอยากกลัวงู
ให้มันโตฟ้าวโตฟ้าวแล้วเด้อ
อยากกินดูสิ
ฝน
โอ้ย
กินดูสิ
กินสิอร่อยมาก
แม่
โอ้ยกลัวงู <laughs> ผู้ใดเห็นงูไง
ยายจะทำไดโนเสาร์
มื้อแลงอย่าให้ตก
ทำไดโนเสาร์
ดัง
จ้า
งู
ลำอยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่นี่
งูกาใจ
โอ้ยเขาจะทำไดโนเสาร์ เขาจะทำไดโนเสาร์หนูทำไมเอาไปเร็ว
เท้า
เพิ่นไปซะขนมปังไว้เทิงห้อง
ลูกสาวกวางไหมพ่อหา
ครับ
เออ หวานเนาะ
พ่อตาลูกแถว
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อะไร
งู งูเห่า
ดูเห่า
ขนม
เห่า
พ่อจ๋า
โอ้ยดูหนู
จิ้มแล้ว
เอาไปตื่นแล้วตาเล่ตื่นละ
ใจเย็น
ตาเล่ตื่นแล้ว
อ่ะอันนี้ไปให้
โอ้โอ้โอ้รถไฟ
อ่ะขนมค่ะเอาไว้ย่ากินย่ากินกับกาแฟนะ
อุ้ย อันเป็นแผงเนี่ยข่อยต้นแก่ที่บ้านก็ว่าแก่หลายไม่เหลนหลาย เอาไปไม่ได้มีไปใช้นี่
นั่นแหละอย่าเก็บชิ้นแม่เพราะเห็นแม่พอได้แกะไม้ได้นี่
เอาไปแก่ไม่
เขาบอกว่าแล้วเก็บกินเลย
อันนั้นเป็นแผงก็หาแผงโอ้หา
นี่แหละนี่แหละค่อยทำใหม่นี่นี่ค่อยหาอันเก่าไม่เห็น
เอียง
ดินน้ำมัน
เอียง
ดินน้ำมัน
อ๋อ
คือเขามันจะเป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งนี่แม่สร้างสมองของเขาเลยบ่ได้เอาทิ้ง
ให้เขา เขาเฮ็ดอยู่บ้านมันเรียนบักปีกับไปเบิ่งอยู่บ้าน
บอกแล้วว่าไม่ให้กินเขาก็ไม่กิน เนี่ยเขาจะทำรูปนั้นรูปนี้ทำหัวใจให้หน่อย เห็นไหมนี่
บ้านเฮ็ดบักปีให้ยายเบิ่ง
เนี่ย มันจะเป็นสร้างศิลปะวิชาศิลปะแล้วเนี่ย
พ่อทำมวยพ่อช้าด้วย
เอ้ย
ไหนไหนลองดูสิฮึบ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 ออกมาแล้วไปให้พ่อดูสิหัวใจฮึบ แน่ไง ไหนหัวใจหัวใจ
โอ้ยมัน
โอ้ยเฮียแล้ว
โอ้
ได้ดูเนี่ย
เฮีย
นี่
ไป
แล้ว
เอง
เอามาเอานี่ย่าแกะให้อายุนี่เองนี่นี่นี่เอากล่องนี้มานี่
นี่เองเหรอ อันนี้ทำขนมนะคะเนี่ย
เออ
ยายทำขนมเห็นไหมนี่อันนี้ขนมนะ
หัวใจดูเนี่ย
โอ้เหรอห
ขนัมขนมดอกไม้อะทำดู
วใจเหรอใจใคร หัวใจใครคะ
ตับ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 เอาใส่เยอะๆก็ได้ใส่เยอะๆก็ได้เอาใส่สองอย่าง
ใจใคร
ใส่สองข้างเอา
ขอฉัน
หัวใจหายเลยเหรอเอาใส่แต๊บๆเข้าไป ปิดเข้าไปปิดเข้าไป
กดเข้าไปเออกดเข้าไปกดเข้าไปแล้วเอาออกก่อนนี่
ตุ๊บตับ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 อ้าวเปิดออกมา เปิดออกมาสิ เฮ้ยขนม ขนม เอาไหนไหน ไหนไหนหัวใจอยู่ไหนหัวใจ ไหนจานอยู่ไหนจาน
หัวใจอยู่กับใคร
จานอยู่ไหนจาน
นี่นี่นี่อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงนี่ไงหนู
นี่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 อยู่กับย่า
นี่ นี่จาน
น้องพีมาแล้วพ่อ แม่จ๋า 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 เสียง น้องมีก็ แม่แม่แม่จ๋า แม่จ๋า แม่ แม่ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่
อะไร ตุ๊กตาอะไรเอามาให้แม่
แม่
ตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตาแม่
ของแม่เหรอ
แม่จ๋า พอชิมไหมพอชิมไหมยังนั่งขอชื่อแม่แม่ไหมขอคุณแม่
เหยียบตุ๊กตากิน
ขอใช้ ขอนะ
ไหนตุ๊กตาแม่อยู่ไหนเอามาดูหน่อย เอาขึ้นมาดูหน่อยตุ๊กตาแม่อยู่ไหน โอ้โห กลับมา อะไรเนี่ยตุ๊กตาอะไรหนอน หนอน
ไหม ให้ชี ให้ค่ะ
เบิ่ง เบิ่งเอามาขี่
ว้าวโอ้ภาษาจอด
อาบน้ำหรือยังเนี่ย
อยู่แล้ว
อาบยังคะ
จอดแล้ว ตอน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 หน่อยตอนหน่อยตอนหน่อยจ้ามาเร็วมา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 
เพ ชรพลอย
มาเร็ว ไม่ไปแล้วมามา
ไหนไหนมาดูหน่อยมาพ่อดูหน่อย มัน
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า
ตัวอะไรเนี่ยลูก
แม่แม่
ตัวอะไร
ตัว
หนอน
น้องจี แม่
กลัวไหม
แม่จ๋า
กลัวไหม
แม่ แม่จ๋าแม่จ๋า แล้วอีกคันรถไต่
มา
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
ติล่ะ ครับ
กินดูแต่ดูตัวแต่เนี่ย
อะไรนะลูก พ่อฟังไม่ทันเอาใหม่ฟังไม่ชัดเลย
พ่อจ๋า
ค่อยๆพูดสิครับ
ถ้าจะเรื่องอะไรแม่
น้องเพชร โอเคใครชื่อเพชรยกมือขึ้น โอเคใครชื่อพลอยยกมือขึ้น โอเค หนูชื่อพลอยคนนี้ชื่อเพชร เช้าๆแบบนี้ต้องย้ำ ด้วยความเป็นแฝดบางทีผู้ใหญ่เรียกเขาก็อาจจะสับสนกันครับอายุแค่นี้แต่พยายามย้ำตอนเช้าๆ เดี๋ยวคงสิจำได้ วาย <laughs> มาไปอาบน้ำปะ วันนี้เราจะไปไหน ไปถ่ายรายการ วันนี้ไปถ่ายรายการ หนูต้องรู้เรื่องนะวันนี้นะต้องเป็นงานนะลูกนะ เข้าใจไหม พลอย พลอยครับ วันนี้ต้องเป็นงานนะไม่งอแงไม่เล่นนะ วันนี้หนูต้อง เดี๋ยวฟังพ่อก่อน วัน ฟังพ่อก่อน เพชร น้องเพชร พลอย
No, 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 คอยยัง no
มานี่เดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟังวันนี้เราจะไปทำงานนะ
no, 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 no.
เอานั่นอะไรหล่นไปเมื่อกี้อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้วันนี้หนูไปทำงานต้องน่ารักนะเข้าใจไหมลูก
นั่นตกแล้ว
ตกเลย